สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำของมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายได้เลขเด็ดเข้ามาทักทายกับยายไพศรีกับคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ชายนิรนามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางล่างเนาะจ้าพี่น้องแนวทางล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเจ็ดเก้าเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าว่าชายนิรนามเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ มาสิมาอีกบ่เนาะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าชายนิรนามเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าล่างว่าซั่นสองห้าห้าสองสองหกหกสองแล้วก็ห้าหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ารู้สึกมั่นใจผู้ใดติดตามแนวทางของชายนิรนามอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรเดินดีว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเขาให้ ให้ ห้าเจ็ดออกเจ็ดห้าเนาะพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าสิบหกกันยาว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกกันยาว่าซั่นสูตรเดินดีเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มามี เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดว่าซั่นสามตัวเพิ่นก็สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้าและสามเจ็ดแปดกับ พี่น้องพิจารณาไว้เป็นแนวทางว่าสิเดินดีอีกบ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เลขเด่นว่าซั่นจ้างวดที่แล้วถ้าเก่ามาว่าซั่นจ้าพี่น้องก็เขาเพิ่นให้เก้าเจ็ดออกเจ็ดเก้าเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกว่า ถ้าเก้ามาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้คันเก้ามาล่างก็สิ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดและเก้าแปดถ้าศูนย์มากก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดว่าซั่นแอดหมกเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เว็บคนรักงูว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดห้าเข้าเจ็ดห้าให้ห้าเจ็ดออกเจ็ดห้าว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้ะชัดบ่เนาะจ้ะพี่น้องชุดรวยว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ถ้าสี่มาว่าซั่นจับคู่กะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปดถ้าเจ็ดมากก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกและเจ็ดแปดจากแนวทางเว็บคนรักงูเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า มาได้ทั้งล่างทั้งบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นจับผิดเพิ่นจับให้เจ็ดเก้าเพิ่นจับผิดเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มาก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ ศูนย์สอง และศูนย์สี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะพิจารณาไว้เป็นแนวทางตัวเด่นก็คือเจ็ดสอง แปดสอง ศูนย์สอง และสองสี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า แนวทางเลขวิ่งของมังกรเมลัยเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วให้วิ่งล่างเก้าออกเจ็ดเก้างวดนี้เพิ่นบอกวิ่งล่างศูนย์ว่าซั่นจ้าผู้ใดได้ตัวดีก็เอามาใส่กับมังของแอดมังกรเมลัยได้เนาะจ้ะศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขมงคลว่าซั่นจ้าเลขมหามงคลว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาเจ็ดหนึ่งและสี่เจ็ดว่าซั่นจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าแคปท่านบ่เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเลขวิ่งอาจารย์ท่านนี้เพิ่นก็เข้าดีเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นสี่บนว่าซั่นเลขวิ่งบนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะออกสี่เจ็ดห้าว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งเจ็ดบนว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นหรือว่ากระดาษเพิ่นแบบนี้ผู้ใดเคยติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวัดดวงล่างของหนุ่มหน้าวาว่าซั่นสี่หนึ่งและสี่ห้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่นล่างของหนุ่มหน้าวาเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้ข้างบนเพิ่นเนาะจ้าเนาะข้างบนเพิ่นหนุ่มหน้าว่าเพิ่นบอกว่าสองตัวก็สามหนึ่งหกหนึ่งสามตัวเพิ่นสามหกหนึ่งและหกสามหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าชุดวัดดวงของดุมหน้าหวาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็บอกว่า ชุด ตัดเพิ่นออกมาแล้วเนาะจ้าเนาะชุดตัดบนล่างเพิ่นมาสี่หนึ่งหก สองสี่หก สี่สองหกว่าซั่นจ้าข้างบนข้างบนเพิ่นก็หนึ่งหกสองหกและสี่หกข้างล่าง เจ็ดหกและเจ็ดแปดว่าซั่นจ้ากะพิจารณาไว้เป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เด่นล่างว่าซั่น ระยะสั้นงวดที่แล้วให้เจ็ดงวดนี้ให้หกเนาะจ้าพี่น้องเนาะเลขสิมาหกศูนย์บ่จ้าพี่น้องกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ต่อกฤษณะว่าซั่นจ้าพี่น้อง เลขติดล่างว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งออกเก้าหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเจ็ดเก้าว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสองสามมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกับหลักหน่วยว่าซั่นเลขติดล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะว่าซั่นจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์สมยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดเลขเด่นบนเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งเข้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นก็บอกว่าหนึ่งเจ็ดและหกเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้จ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์ยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นบนของเพิ่นเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เลขล่างไทยว่าซั่นจ้าวิ่งล่างไทยงวดที่แล้วให้เก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้ห้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องให้เก้าออกเจ็ดเก้าให้ห้าจะออกห้าอะไรเอ่ยกะจวดจ้าเลยเนาะพี่น้องคันผู้ใดมักหาเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดเลนโบว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดเลนโบเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เขาห้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเนาะจ้าแอดเลนโบเพิ่นบอกว่า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้าว่าซั่นจ้าแนวทางครับว่าซั่นเพิ่นว่าพิจารณาก่อนลงทุนเด้อว่าซั่นจากแนวทางของแอดเลนโบเนาะจ้าผู้ใดติดตามแอดเลนโบอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้หวยชุมแพว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหวยชุมแพสามตัวเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสามตัวเพิ่นเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มา สี่หกหนึ่ง สี่หกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามหกศูนย์ สองตัวเพิ่นก็หกหนึ่ง หกศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามหนึ่งและสามศูนย์ตัดออกมาให้เรียบร้อยเน้นกับสี่หกหนึ่ง หกหนึ่งและสี่หนึ่งจากแนวทางหวยชุมแพเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ ลางสั่นสองตัวลางสูตรชนจับวิ่งเด่นมาสั่นจ้าเพิ่นว่าของแอดนั่นเนาะวิ่งเด่นล่างมาสั่นเพิ่นบอกว่าสองสูตรสี่กับแปดแล้วก็แปดเนาะพี่น้องวิ่งล่างตัวเดียวก็คือแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดนันลันล่าเนาะจ้าพี่น้องผู้ใด ติดตาม แอดนั่นกะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า วิ่งหน่วยบนว่าสั่นวัดใจว่าสั่นจ้าพี่น้องหน่วยบนเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งกับสามมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้จ้ะหน่วยข้างบนเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้พี่ควายคนโก้เนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วพี่ควายคนโก้ให้วิ่งสี่เขาห้าสี่เจ็ดห้าเนาะแล้วก็เขาสองตัวล่างเจ็ดเก้าเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าเนาะว่าพี่ควายคนโก้ให้หยังมาเนาะจ้าเนาะพี่ควายคนโก้ว่าสั่นจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นสามว่าสั่นจ้าสองตัวเพิ่นก็สามสี่สามแปดและสี่แปดห้าสองห้าหก หกสองสามตัวเพิ่นก็หนึ่งห้าหก สองสี่ห้า หนึ่งสี่สามมาสั่นแล้วก็สี่สามแปดเนาะจ้ะจากแนวทางพี่ควายคนโก้เนาะจ้ะเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้ะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้ยายไพศรีให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า